สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับท่านสทนะครับท่านสทชื่ออะไรครับ
สุรสิทธิ์พันบุภาครับ
ท่านสทสุรสิทธิ์ท่านสทอยู่หมู่บ้านอะไรครับ
หมู่บ้านหนองบัวหมู่ที่10ครับผม
หนองบัวหมู่ที่10ตำบลครับ
ตำบลหนองบัวอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม
จังหวัดกาฬสินธุ์บ้านเรานี่นะครับ
ครับ
ท่านสทครับท่านสทใช้ปุ๋ยไข่มุก-มักกรของผมไปแล้วเนี่ยกี่เที่ยวครับ ประมาณกี่ปีครับ
ก็จำไม่ได้ครับเพราะว่ามันใช้มานานแล้วครับ
อย่างขั้นต่ำนี่3 ปีใช่ไหมครับนะครับใช้กับมันไปแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผม มันก็เราลดต้นทุนลงได้มากครับเพราะว่าเราใช้ปุ๋ยเคมีแค่ครั้งเดียวก็ขุดได้หัวมันก็ ดกและก็หัวใหญ่ดีครับ
ดีขึ้น ครับ
เปอร์เซ็นต์แป้งก็ดีครับ
ครับก็คือว่าลดการใช้ปุ๋ยเคมีลงได้นะครับ
ครับผม
จากที่เราต้องใส่ปุ๋ยเคมีหลายๆรอบใส่ตัวนี้ทีนึงใส่ปุ๋ยเคมีอีกรอบนึงจบเลยนะครับผม
ครับ เราใส่ตัวนี้รองพื้นครับก่อนปลูกหรือว่าปักดำนาด้วยครับเพราะว่าเราหว่านรองพื้นก่อน
หว่านรองพื้นก่อนนะครับ
ครับ แล้วก็กล้าที่เรา แต่ก่อนนะครับ
ครับ
แต่ก่อนยังไม่เป็นนาหวานนะครับ
ครับ
ผมก็ใช้ปุ๋ยไข่มุก-มักกรนี่แหละครับหว่านแล้วก็ไปหว่านกล้านะครับไปรองพื้นแล้วก็หว่านกล้า
ครับ
ถ้าไม่กล้าถอนง่ายครับ
มันง่ายขึ้นนะครับดินซุยขึ้นนะครับผมระบบรากก็เดินดีรากขาวรากไม่ดำนะครับนาข้าว
ครับ ดินซุยขึ้นนะครับ ครับ แล้วก็กล้าเขียวงามดีด้วยต้นแข็งแรงครับ
ต้นแข็งนะครับนี่จุดขายของเราเลยนะครับต้นแข็งเขียวนานนะครับผม
ครับ
ท่านสทครับมีอะไรอยากจะแนะนำให้กับเพื่อนบ้านเรานะครับที่ยังไม่เคยเปิดใจ อยากจะลองเปิดใจใช้ไข่มุก-มักกรดูบ้างไหมครับ
ก็ขอเชิญชวนพี่น้องนะครับ ลองใช้ดูครับ เผื่อเราลดต้นทุนลงได้มากครับเพราะว่าผมเคย ใช้มาแล้วนะครับ ใช้ปุ๋ยรองพื้นแล้วก็ เราใช้ปุ๋ยเคมีแค่ครั้งเดียวเราก็ ทำให้ผลผลิตเราก็ เหมือนเราใช้ปุ๋ยเคมีเยอะๆนะครับเราลดต้นทุนลงได้มากครับผม
ครับผมโอเคนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านสทมากๆเลยนะครับผม
ครับ
ไม่เปิดใจวันนี้แล้วเราจะเปิดใจกันวันไหนครับไม่ลองไม่รู้ครับไม่ลองดูจะรู้ได้ไงนะครับวันนี้ขอบคุณท่านสทมากๆเลยนะครับผมขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ
ครับผม